สวัสดีครับ เล่นเกมนี้อยู่หรือเปล่า ต้นเตยสวัสดีจ้า อยากจะทำร้านใหม่แต่ขี้เกียจ สวัสดีครับ อิลิชัยมาเซ สวัสดีจ้า เล่นเกมนี้ยังครับ ไม่น่าพลาดนะ ไอ้บล็อกนี่มันหิวตลอดเวลาเลยนะ เกินไปบล็อก เองจะกินหมดบ้านไม่ได้นะบล็อกนะ เล่นแล้วเลิกแล้วขี้เกียจ ขี้เกียจฟาร์มเหรอ <laughs> สร้างบ้านไง แสดงว่าไม่ชอบแนวนี้นะโคซี่ เกมตอนย้อนตอนย้อนแบบนี้นะ
เล่นแล้วเลิกแล้วขี้เกียจ
ท่องเที่ยวเมืองกันดีกว่าว่าเฮ้ยวันนี้อยู่ไปหาน้องลาเต้ดีกว่า น้องลาเต้อยู่ไหนวะ วันนี้วันที่19หิมะตกก็จะไอ้นี่มานี่หว่า ดอลิส ต้องไปหาดอลิส
ชอบเกมมีคนปากแซบๆ
อ๋อ ชอบเกมแนวคนปากแซบๆ เกมนี้มันอาจจะ ตะมุตะมิไปหน่อย ว่าไหม เกมนี้อาจจะตะมุตะมิไปหน่อย แต่รู้ว่ามันเพลินดีนะ เล่นกับเพื่อนๆ ฮาดี เฮ้ย เมื่อเช้าเราไปซื้อยังวะ ลืม เมื่อเช้าเราไปซื้อยังวะกับดอลิส
หนูถึง18
อ๋อ เลเวล18แล้วเหรอครับ ดีใจด้วย อย่าลืมแวะมาหาดอลิสนะ วันนี้มาซื้อน้ำตาล นี่น้ำตาล ลุงซื้อไปยังวะเมื่อเช้า เล่นอยู่ปะครับตอนนี้ น้องปาย อ๋อ ซื้อไปแล้วนี่หว่า ลืม เอ๋ ลาเต้ เข้ามาในเมืองลุงก็มาแวะร้านกาแฟลุงได้นะวัยรุ่น พิงกี้พาย มาเร็ว มาเร็ว ทักทายคนดูทุกคนด้วยนะครับ ทั้งต่อต่อแล้วทางบ้านแดงด้วยนะ วันนี้วันที่19แล้วนะ เอ้ยเขาบอกวันนี้มีสายลุงใช่ไหมเดี๋ยวดูไปทีทิ้ง วันนี้มีสายลุงมานะ สายลุงมาก็จะมี quest ตกปลาสายลุง ปลาที่ออกมาเฉพาะตอนสายลุงนะ น้องทำอะไรวะ
เล่นเมื่อกี้งงมาก เล่นต่อไม่เป็น
อ้าวติดอะไรอะครับสอบถามได้ ติดอะไรล่ะ น้องยืนหลับเหรอ ดีจ้า อ้าวน้องกลับไปแล้ว กำ แวะมาหาน้องไปเลย อ้าวเข้ามาเข้ามา
ติดเยอะเลย 555
ติดยังไงเข้ามาทีละอันเลยมาถามได้เลยจ้า เดี๋ยวลุงช่วย เหลือใครอีกนี่ ฟางอ้าวตามฟางไปหาฟางดีกว่าน้องฟางหายไปเลย น้องฟางเข้ามาวันเดียวเอง ไม่เคยได้เล่นด้วยกันเลย ฮัลโหล อ้าวไปไหนแล้วล่ะ ไปแล้วเหรอ ตึ๊บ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 กดไลค์ก่อน มีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ ตีมือก่อนเพิ่มเลเวล
ยายบอกให้พิมพ์อะไรในคอมก็ไม่รู้
ยาย แล้วยายบอกอะไรหนูอะ <laughs> ยายคือใคร ยายเล่นเกมนี้ด้วยเหรอ ยายไหนนี่
ยายในเกมอะผมสีส้มๆ
ยายไหนอะยายในเกม แล้วยายคือใคร ยายเป็น NPC หรือยายเป็นคน
ยายที่ให้พาดูนกอ่ะ
อ๋อไบเล่เจเหรอ ก็ทำ quest อะครับ เขาให้ไปถ่ายรูปนกหรือเปล่า ไม่มีอะไรมากมายหรอก น้องน่าจะอองไปแล้ว น้องฟาง ยายได้พาดูนกกับบาเล่เจ quest มีไม่กี่อย่างคือให้ถ่ายรูปนกนะครับ ถ่ายรูปนก <laughs> บอกให้ตั้งเรื่องในคอมไม่รู้แต่งอะไร ก็พิมพ์อะไรมั่วๆไปก็ได้ครับ ขายหนังสือใช่ไหม อ๋อ นี่นะจ๊ะ มาหาดอริสก่อนนะ พาน้องมาซื้อของดอริสนะ เดี๋ยวบ่ายโมงมีฝนดาว เอ้ย มีสายลุงนะ เนมมาเนมไปหาเนมดีกว่า Where is name เยี่ยมเยือน เยี่ยมเยียนเพื่อนบ้านนะครับ น้องปายเข้ามาสิ เดี๋ยวลุงพาทำ quest ติดตรงไหนจะได้ช่วยดูให้ ว่าง รถเมย์สวัสดีครับ ทักทายคนดูด้วยนะ ฉันเห็นเจ้าแล้วนะ เจ้าเนม ใช่ไหม ไม่ใช่ น้องเนมอยู่ในบ้านนี่หว่า ทำลายวัยรุ่น เราก็จะวิ่งตรงๆไปเลย แวะมาร้านกาแฟลุงได้นะ ลุงปลาย รู้ปะ มีร้านกาแฟลุง ทานอะไรใหม่จ๊ะ <laughs> ได้อะไร <laughs> โอเคลาเต้ด้วย ทานให้อร่อยนะครับ เค้กลาวากับลาเต้ อุ่นๆ นะครับ มาร้านลุงก็ถ้าไม่รู้จะกินอะไรก็กดในกาชา มีกาชาให้สุ่มว่าจะได้เมนูอะไรนะ <laughs> ลาวาไง เห็นไหม ไฟปุดๆเลย <laughs> แซ่บบอ 11กับ7มั้ง โอเค มาสมืดเลยนะ ใครนี่ อ๋อ นัด <laughs> นัดเล่นสมืดเลยนะนัด
และนี่เป็นคาเฟ่เรียกว่าลับดีไหมนะเพราะกว่าจะเดินเข้าไปถึงร้านบรรยากาศเนี่ยดีมากๆแล้วมัทฉะที่นี่อร่อยมากๆครับถ่ายรูปที่นี่แสงสวยทุกมุมเลยครับร้านชื่อว่าปูนอยู่ที่บางแสนครับเป็นร้านที่ผมเรียกว่านั่งทำงาน
ไปแกล้งคนเมื่อคืนมันมาก
มากๆในห้องนั่งที่นั่งเยอะมากเลยครับจะนั่งโซนบาร์ก็ได้แต่ผมชอบมานั่งตรงนี้มากครับเพราะว่าเห็น
อ๋อเห็นเขาลงอยู่มั้งที่ไปยืนทำอาหารใช่ไหม ใช่ป่ะ มามืดๆแล้วเขาบอกเขาตกใจอ่ะเห็นลงคลิปอยู่อ่ะ
เต็มเลยบวกกับอาหารที่นี่เนี่ยอร่อยมากๆครับ
ใช่เราป่ะ ใช่ป่ะ เห็นมีน้องคนหนึ่งก็ตัดคลิปลงมาอยู่อะ ใน TikTok อ่ะ ก็บอกเขาแทบช็อก อ๋อ น่าจะอีกคนเหรอ
น่าจะอีกคน
โอเค ดา ดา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  นมโตแก้มยุ้ย ชื่อน้องเจ้าได้จะได้มา ทำอะไรดีวะ <laughs> เออยืนแดดมาแล้วเฝ้าร้านด้วยนะ <laughs> ดูกลมกลืนนี่
เป็นสายมัทฉะ
เครื่องพิมพ์สามมิติจาก
ไปฟาร์มเห็ดดีกว่า ไปฟาร์มเห็ดไหม สวัสดีจ้าแม่อมรสวัสดีจ้า พักยังพักยัง ตื้อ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  ตื้อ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 
กา
หนูพักอย่างเนี้ย เอากาแฟเปล่ากินกาแฟรอบสองยัง
ถ้าเรากดรีบนไม่ทันกดย้อนหลังตรงไหนหรอคะ
ถ้าเรากดเรียนไม่ทันกดย้อนหลังตรงไหนเหรอคะ เรียนในไอ้นั่นเหรอ ในบูปินน่ะเหรอก็กดเข้าไปที่กระเป๋าครับแล้วก็หาบูปิน ถ้าเจอบูปินก็กดเรียนได้เลยครับมันจะอยู่ในกระเป๋าครับถ้าเรากดเรียนไม่ทันอ่ะ บูปิน
เดลิเวอรี่หรอคะ
เอามาล่ะ อยากกินอะไรอ่ะ ไม่เอาเมนูอันนั้นนะ อเมริกาโน่น้ำผึ้งนะ พักกี่โมงอะ บ่าย 2ใช่ไหม ใช่ครับ ก็เข้
ใช่ค่ะพวกเราอะไรแบบนี้อะค่ะ
าไปที่กระเป๋าเราครับ เราจะเห็นแผ่นสีฟ้าๆที่มันเขียนว่า บูปินน่ะหรืออะไรสักอย่างพิมพ์เขียว เขียนพิมพ์เขียว
แหม
เขียนพิมพ์เขียวเนาะแล้วกดเข้าไปครับ มันก็เรียนได้เลยครับ
อาเคขอบคุณค่ะ
ครับ แหมอะไรเดียว จะไปหาแนว ไปคลองไหนอะ
สิริต้องการน้ำผึ้งมะนาวมากกว่านะ
สิริเจ็บคอ ฝุ่น PM เยอะ เฮ้ย11ทางนู้นนี่หว่า
สั่งกาแฟไม่หวาน ทำไมมันหวานจัง
เอ็งสั่งผิดอะดิ หรือไม่คนทำก็ทำผิดอะเดียว เอาไปคืนเขาซะ บอกว่าเพ่ผมสั่งไม่หวาน ไม่หวานจัง ชีวิตผมก็หวานอยู่แล้วนะ ให้ผมตัดขาหรือไง ใช่ไหม <laughs>
หวัดดีคะลุงป้า
หวัดดีจ้าวัยรุ่น
สั่งจากร้านลุงนี่แหละ
<laughs>
คนส่งน่าจะใส่ใจความหวานคะ
ใช่ กาแฟลุงส่งให้ใครกินนะ ไม่หวานก็ต้องหวานนะบอกเลย ใส่ใจทุกคำ เนี่ย หินเรื่องแสงอยู่หลังไหนวะ ลืมวะ พาน้องมาเนี่ย พาน้องเนมมาเนี่ย7เออวะเมื่อกี้มันไม่เห็นนะ ไม่เห็นรูตุ่น ปกติต้องเห็นรูตุ่นนะ
ลองกินของลุงแล้วยังแค่เดียว
เนี่ย เออ นี่
<laughs>
ไม่ลุงไม่เสิร์ฟผู้ชาย ผู้ชายให้มันหากินเอง <laughs> อ้าว
อ้าว
<laughs> เก stream เดี๋ยวมานะไปส่งกาแฟป้าก่อนนะ เจอกัน
นั้นไง
ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อตื้อ